สงสัยกันไหมครับผมว่ารถใหม่ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าเขาเก็บกันยังไง ไปดูกันครับผม สวัสดีครับพบกับผมโจออโต้เจ็ดสิบแปดนะครับผม Product Specialist ประจำโชว์รูมฟอร์ดนวมินทร์เจ็ดสิบแปดนะครับผมวันนี้เราจะมาทำการรีวิวสต็อกห้าไร่นะครับผมเป็นสถานที่เก็บรถใหม่ของฟอร์ดทั้งสี่สาขาของเราไม่ว่าจะเป็นนวมินทร์เทพารักษ์คลองหลวงแล้วก็บางนานะครับผม เป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับผมแต่ลานจอดรถตรงนี้นะครับผมเป็นลานจอดรถตรงกว้างนะครับผมซึ่งลานด้านหน้าของเราจะมีรถยนต์ Ford Ranger จอดกันเต็มเลยนะครับผมโซนนี้จะเป็นโซนที่เตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้กับ dealer แล้วนะครับผมพร้อมที่จะส่ง ต่อให้กับท่านเจ้าของรถใหม่แล้วนะครับผมอันนี้คือจะเป็นโซนที่มีการจัดออกมาแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วจะมีด้านในอีกนะครับผมมีเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผมเนี่ยฮะ โซนนี้จะเป็นกลุ่มของ เอ็กซ์ แอล ที แทบจะทั้งหมดนะครับผมก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีเป็นเรือธงของ Ford Ranger ของเรานะครับผมเนี่ยฮะสต็อกก็จะมีเยอะที่สุดนะครับผมมีให้เลือกหลายรุ่นหลายสีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะครับผม ซึ่งจะมีให้เลือกตั้งแต่แคปทั้งสี่ประตูนะครับผมแล้วก็สีที่เห็นก็จะมีสีดำสีเทาสีขาวสีแดงสีน้ำเงินเรียกได้ว่าสต็อกของเรามีให้เลือกกันครบนะครับผมแล้วก็ทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาอย่างที่บอกนะครับผมก็มีให้เลือกนะครับผมเนี่ยฮะอันนี้จะเป็นกลุ่มของ เอ็กซ์ แอล ที ที่รอส่งมอบให้กับลูกค้าใหม่นะครับผมเนี่ยเลยครับผม จะเป็นในส่วนของสถานีพ่นกันสนิมนะครับผมเนี่ยฮะ เป็นการพ่นซ้ำอีกทีจากโรงงานนะครับผม นี่ครับผมกำลังพ่นกันอยู่เลยครับผมโดยเจ้าที่ผู้ชำนาญการนะครับผมของสต็อกฟอร์ดรุ่งเจริญนะครับผมเนี่ยฮะ นี่ครับผมก็จะใช้หอยนะครับผมมีการขึ้นหอย นี่นะครับผมก็มีการขึ้นหอยนะครับผม ตอนนี้จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับผมสี Silver นะครับผม ขั้นตอนแรกคือพ่นซุ้มล้อไปแล้วนะครับทั้งสี่ล้อนะครับผม มีการแปะเทปนะครับผมเพื่อที่จะกันในส่วนของเลขแท็กซี่นะครับผม จะสังเกตว่าเจ้าหน้าที่จะมีการใส่ชุดเหมือนกับชุด พี พี อี นะครับผมเป็นเสื้อกันฝนแล้วพร้อมกับหมวกถุงมือนะครับผม อุปกรณ์ safety มาตรฐานนะครับผม แล้วก็ไล่ตรวจเช็คตามจุดต่างๆซ้ำอีกรอบนึงนะครับผมเพื่อให้แน่ใจว่าได้พ่นอย่างทั่วถึงแล้วนะครับผม บอกเลยว่าขั้นตอนนี้ลูกค้ามั่นใจได้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับการพ่นกันสนิมของสต็อก ห้าไร่ของเรานะครับผมที่โชว์รูมฟอร์ดนวมินทร์นะครับผมหรือว่าเป็นในส่วนของเครือบริษัทรุ่งเจริญพลัสทั้งสี่สาขาของเรานะครับผมใช้ที่นี่เป็นที่ พ่นกันสนิมแทบจะทั้งหมดนะครับผมเนี่ยฮะเสร็จแล้วครับผมเรียบร้อยครับผมแล้วก็พร้อมที่จะ ส่งต่อให้กับเจ้าที่คนขับ ขับรถส่งไปที่โชว์รูมได้เลยครับผมหลังจากนี้เป็นส่วนที่สองนะครับผมขยับไปอีกหนึ่ง step เพื่อที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับผมดังนั้นเนี่ยเราจะมีการคัดรถใหม่ให้อยู่ด้านในนะครับผมแล้วก็ รถที่พร้อมที่จะส่งมอบก็เตรียมเข้ามาที่สถานี ที่เป็นร่มจอดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของลานด้านนอกนะครับผมถ้าในส่วนของลานตรงนี้เต็มนะครับเราบอกได้เลยว่ารถของเราเนี่ยจะอยู่ในร่มแล้วก็ไม่ไม่โดนน้ำโดนฝนอย่างแน่นอนนะครับผมอันนี้คือเป็นสถานีที่จอดพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าใน step ต่อไปนะครับผมเนี่ยสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสถานีที่เก็บรถใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาจากเทรลเลอร์นะครับผมก็คือตรงนี้เลยครับผมเนี่ยฮะด้านในเลยครับผมเนี่ยฮะ พื้นที่กว้างขวางครับผมเนี่ยฮะจอดรถกันได้หลายร้อยคันนะครับผมจอดกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมด อันนี้เป็น Ranger เอ็กซ์ แอล ที สีแดงเกียร์ออโต้นะครับผมเนี่ยฮะวิธีการดูเกียร์ของ Ranger ดูไม่ยากครับผมไม่ต้องชะโงกเข้าไปดูในห้องโดยสารนะครับผมดูแค่แบบโลโก้ด้านข้างก็สามารถที่จะรู้สเปคของเครื่องยนต์คันนี้ได้แล้วนะครับผมแล้วก็รวมถึงระบบส่งกำลังของรถรุ่นนี้ด้วยนะครับผมจะเป็น Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมรุ่น สองจุดสอง ลิตรนะครับผมเกียร์ออโต้หก speed นะฮะก็จะบอกตรงนี้ได้เลยนะครับผมทำให้ เจ้าที่สต็อกก็สามารถที่จะจัดสรรหารถได้ง่ายครับผมหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือใช้การดูเลข VIN ตรงหน้ากระจกนะครับผมโดยที่ไม่ต้องก้มดูเชสซีแต่อย่างใดนะครับผมเนี่ยฮะจะอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้เลย ครับผม ครับผมอันนี้คือเป็นหนึ่งวิธีที่ทางฟอร์ดออกแบบมาให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายๆโดยเฉพาะนะครับผมอ่ะ ถัดมาครับผมมาดูกันต่อครับผมเนี่ยฮะด้านใน ยาวไปเลยครับผมเนี่ยฮะเป็นดงของ เอ็กซ์ แอล ที ที่เพิ่งลงจากเทรลเลอร์ใหม่ๆนะครับผมเนี่ยฮะ ใหม่สุดจะไปอยู่ด้านในสุดแล้วก็ จะมีการถ่ายเททยอยขยับสับเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะให้รถเนี่ยไม่จอดนิ่งๆอยู่นานเกินไปนะครับผมเราก็จะมีการ ขับสลับตำแหน่งกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมทำให้ได้การบริหารยางบริหารเครื่องยนต์นะครับผมบริหารในส่วนของตัวระบบเกียร์ระบบส่งกำลังนะครับผมอยู่เรื่อยๆนะครับผมดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่า รถใช้ไปจะเกิดปัญหานะครับผมในกรณีที่รถสต็อกค้างนานๆจอดนานๆนะครับผมของเรามีการบริหารแล้วก็มีการสับตำแหน่งอยู่ตลอดเวลานะครับผม ส่วนนี้ก็จะมีทั้ง เอ็กซ์ แอล ที สีแดงนะครับผม เอ็กซ์ แอล เตี้ยนะครับผมสีขาวนะครับผมเป็นตัว Open Cab นะครับผม แล้วก็อ่ะมาต่อครับผมยิ่งลึกยิ่งใหม่ครับผมสำหรับสต็อกที่นี่นะครับผมยิ่งเข้ามาลึกยิ่งได้รถใหม่นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ รถที่เพิ่งลงเทรลเลอร์นะครับผมก็จะเว้นว่างในส่วนของฝั่งในสุดเนี่ยเอาไว้นะครับผมแล้วก็พอลงเทรลเลอร์เสร็จปุ๊บก็ยิงยาวเข้ามาที่ด้านในสุดนะครับผมแล้ว Ford Ranger ของเราก็เยอะนะครับผมแต่ก็อย่างที่เห็นครับผมคือจะไม่เต็มนะครับเพราะว่า เรามีการ ถ่ายเทมีการปล่อยมีการส่งมอบให้กับลูกค้าเรื่อยๆนะครับผมอย่างที่บอกคือ เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับผมก็จะมีรุ่นนี้จอดอยู่เยอะมากที่สุดนะครับผมเนี่ยครับส่วนด้านในสุดก็จะเป็นรถใหม่สุดนะครับผมเนี่ยฮะที่เพิ่งลงจากเทรลเลอร์เข้ามานะครับผม มีอะไรบ้างก็จะมีส่วนของ Ranger Wildtrak นะครับผมสีเทาดำนะฮะ บอกเลยว่าสีนี้โคตรหล่อครับผมตัดกับชุดแต่ง ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า ล้อแม็ก ชายกันชนราวหลังคากระจกมองข้างมือจับ แก้มข้างต่างๆที่ตกแต่งเป็นสีดำเงานะครับผมตัดกับสีตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสวยครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ คันนี้ดูได้ยังไงว่าเป็นรุ่นอะไรเป็น Ranger Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อนะครับผมตัวแบบโลโก้เนี่ยจะเป็นคำว่า Ranger แบบนี้นะครับผมส่วนถ้าเป็น รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อจะใช้แบบโลโก้ที่มีคำว่า Bi-Turbo เข้ามาแทนดังนั้นเนี่ยวิธีการดูก็ดูง่ายๆแบบนี้นะครับผมแค่นั้นเองนะครับผม ถัดมาเนี่ยนะครับผมก็จะมี รุ่นขายดีอย่างที่บอกครับผมเนี่ยครับมีให้กันทุกสีนะครับผม หลายคนจะสงสัยว่า เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยมีกันทั้งหมดกี่สีนะครับผมเราเห็นกันมาหมดแล้วนะครับผมก็จะมีตั้งแต่สีขาวสี เงินสีเทาดำคันนี้เป็นสีดำ นะฮะแล้วก็ เฉดสีสดใสก็จะมี สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับผมเพราะว่าคันนี้ จะมีทั้งหมดหกสีนะครับผมเป็นรุ่นที่ขายดีสีก็จะเยอะที่สุดนะฮะ นี่เลยครับผม อันนี้เป็นสต็อกของ Ranger นะครับผมที่เพิ่งจะลงจากเทรลเลอร์สดๆร้อนๆนะครับผมก็จะมาอยู่โซนนี้ทั้งหมดนะฮะ